สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับ เนสแอนด์พีช เฮ้าส์ ขายบ้านนิคม สามศูนย์สี่ ปราจีนบุรีนะครับ
พบกันอีกแล้วนะคะ เนสแอนด์พีช เฮ้าส์ ขายบ้านนิคม สามศูนย์สี่ ปราจีนบุรีนะคะ ใครยังไม่ได้กดติดตามกด Subscribe ไปกดก่อนนะคะ
ครับ
วันนี้คุณเนทพามาชมโครงการอะไรคะ
วันนี้เราก็อยู่ที่โครงการ เดอะปาร์ควิว นะครับ
ทำเลที่ตั้งอยู่ที่ไหนเอ่ย
ตำบลศรีมหาโพธิ์ อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
ก็จะอยู่ใกล้ๆกับวิทยาลัยเทคนิคบูรพาปราจีนบุรีนะคะ วันนี้จะพามาชมโครงการ The Park View โครงการนี้ก็จะมี
สามห้องนอน สองห้องน้ำ
เป็นบ้านเดี่ยว มีทั้งแบบสามห้องนอน สองห้องน้ำ สองห้องนอน สองห้องน้ำ แล้วก็
ครับ
บ้านเดี่ยว สไตล์บ้านแฝด
ใช่ครับ
วันนี้จะพาชมแค่สามห้องนอนกับแบบสองห้องนอนนะคะ
ครับ
จะเป็นหลังไหนต้องคอยติดตามเนาะ
ครับผม
โครงการนี้ก็ใกล้เต็มแล้วเนาะ
ใช่ครับ โครงการนี้ใกล้เต็มแล้วครับ
ต้องรีบจับจองมาเป็นเจ้าของนะคะ บ้านน่าอยู่มากนะคะ แต่ละหลังนะคะ
ใช่ครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราก็จะพาชม สามห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องโถง หนึ่งที่จอดรถนะครับ
บ้านหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบสามห้องนอน
ครับผม
ก็เดี๋ยวพาชมแบบสามห้องนอนก่อนเนาะ พอหลังจากพาชมสามห้องนอนหลังนี้เสร็จเดี๋ยวพาไปชมแบบสองห้องนอนนะคะ
ครับ
เดี๋ยวจะพาไปชมบริเวณข้างในตัวบ้านกันค่ะ
ครับ
เปิดประตูเข้ามาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น
ตรงนี้เป็นโรงจอดรถนะครับ
ที่จอดรถปูกระเบื้องให้แล้วเรียบร้อยนะคะ
ครับ
มีหลังคาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ
ใช่ครับ
หิ้วกระเป๋าแล้วเดินเข้ามาอยู่ได้เลย
ใช่ครับ บ้านหลังนี้นะครับ พื้นที่ ห้าสิบเจ็ด ตารางวานะครับ
ห้าสิบเจ็ด ตารางวานะคะ
ครับ เดี๋ยวก็จะพาเข้าไปชมในตัวบ้านนะครับ
เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปชมบริเวณข้างในตัวบ้านกันนะคะ
ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงหน้าบ้านนะครับ
สามารถมานั่งจิบกาแฟทานกาแฟตอนเช้า ช่วงเย็นๆก็มานั่งรับลมได้นะคะ ระเบียงหน้าบ้านนะคะ
เราก็อยู่ในตัวบ้านแล้วนะครับ
พอเดินเข้ามาก็ห้องนี้ก็จะเป็นห้องโถงนะคะ
ห้องโถงครับ หรือว่าห้องรับแขกนะครับ
ถ้าใครชอบห้องโถงขนาดใหญ่ แนะนำให้เป็นแบบสองห้องนอนนะคะ
ใช่ครับ
เปิดหน้าต่างรับลมเย็นๆได้นะคะ ห้องโถง
เดี๋ยวเราก็จะพาไปชมห้องนอนนะครับ ห้องนอนก็จะมีอยู่สามห้องนอนนะครับ ถ้าฝั่งขวามือของผมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับ
ตัวนี้จะเป็นห้องนอนเล็กนะคะ
ครับ ห้องนอนเล็กนะครับ ห้องนอนเล็ก ก็จะมีหน้าต่างอยู่หนึ่งบานนะครับ ฝั่งนี้เราก็จะสามารถเปิด รับลมได้นะครับ
ห้องนอนเล็กนะคะ ก็จะมีอยู่หนึ่งห้องด้วยกันนะคะ จะพาไปชมห้องนอนใหญ่นะคะ จะมีหนึ่งห้องที่มี
จะมีหนึ่งห้องที่มีห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำในตัวนะครับ ก็คือห้องนี้นะครับ ก็จะเป็นห้องนอนใหญ่นะครับ แบบสามห้องนอนนะครับ ก็จะมีแอร์ให้ฟรีนะครับสองตัวนะครับ
สามห้องนอนจะมีแอร์ฟรีสองตัวนะคะ
ครับ
จะมีติดอยู่ในห้องนอนที่มีห้องน้ำในตัวให้แล้วนะคะ ห้องนี้จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ ห้องน้ำก็จะอยู่บริเวณนี้
ครับ ห้องน้ำก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ
ห้องนอนห้องนี้จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ
ครับ มีห้องน้ำในตัวนะครับ
ปูกระเบื้องให้แล้วเรียบร้อยนะคะ อีกหนึ่งห้องก็จะอยู่บริเวณนี้นะคะ
อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนอีกอีกห้องหนึ่งนะครับ เป็นห้องนอนใหญ่ ห้องนอนนี้ก็จะติดกับ โรงจอดรถนะครับ แต่ฝั่งนี้ก็จะไม่สามารถเปิดหน้าต่างได้นะครับ เราก็จะเปิดได้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งข้างบ้านนะครับ ฝั่งนี้ก็จะสามารถเปิดหน้าต่างได้
เดี๋ยวพาชมห้องนอนเสร็จเดี๋ยวจะพาไปชมห้องครัวกันต่อนะคะ
ครับ
ลืมไปนะคะว่ามีห้องน้ำสองห้อง อ่ะเดี๋ยวพาไปชมห้องครัวก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยออกมาชม
อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะครับ ก็จะมีเคาน์เตอร์ แล้วก็เตาแก๊สที่ดูดควันนะครับ เวลาเราทำกับข้าวออกไปข้างนอกได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดเตาแก๊สนะครับ
บริเวณนี้ก็จะเป็นเตาแก๊สนะคะ สองหัว
ใช่ครับ เตาแก๊สสองหัว แล้วก็เป็นที่ดูดควันขึ้นไปนะครับ เวลาเราทำกับข้าวนะครับ หน้าต่างก็จะมีอยู่ฝั่งนี้นะครับ
ประตูก็จะอยู่ตรงด้านนี้นะคะ สามารถเปิดออกมาด้านนอกได้นะคะ
ประตูก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ
ห้องครัวแบบพร้อมใช้มากๆ ครบครันมากนะคะ บ้านพร้อมอยู่นะคะ หิ้วกระเป๋าแล้วเดินเข้ามาอยู่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมห้องน้ำด้านนอกกันต่อนะคะ ห้องนี้เป็นห้องน้ำรวมนะคะ
ห้องน้ำรวมด้านนอกนะครับ
ที่อยู่ด้านนอกนะคะ สวยน่าใช้มากๆนะคะ ห้องน้ำ บ้านพร้อมใช้มากนะคะ ห้องน้ำก็สวยแล้วก็ ห้องใหญ่มากๆนะคะ ดูกว้างขวางนะคะ
เดี๋ยวก็จะพาไปชมพื้นที่รอบบ้านนะครับ
พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณหน้าบ้านนะคะ
ครับผมบริเวณหน้าบ้านนะครับ เดี๋ยวก็จะปูเป็นหญ้าเทียมให้นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีต้นไม้ให้นะครับ
ซื้อบ้านวันนี้นะคะ แถมฟรี
ต้นไม้ด้วยนะครับ
ต้นไม้นะคะ
ครับ ต้นสนนะครับ
ต้นไม้ฟรีทุกหลังนะคะ หนึ่งต้นนะคะ
อันนี้ก็จะมีเป็นถังขยะตรงหน้าบ้านให้นะครับ เวลาเราเอาขยะมาทิ้งแล้วก็จะมีหน่วยงานทางราชการมาเก็บไปนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพื้นที่ข้างบ้านนะครับ
ด้านข้างนะคะ จะมี ปั๊มน้ำแถมฟรีด้วยนะคะโครงการนี้นะคะ
ครับ มีปั๊มน้ำแทงน้ำด้วยนะครับ ก็จะมีเป็นปั๊มน้ำแทงน้ำให้นะครับโครงการนี้
แทงน้ำ
ใช่ครับ อันนี้เป็นแทงน้ำนะครับ ขนาด หนึ่งพัน ลิตรนะครับ
หนึ่งพัน ลิตรนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะคะ หลังบ้าน
หลังบ้านนะครับ
หลังครัว หลังห้องนอนใหญ่
ใช่ครับ คือพื้นที่ตรงนี้ก็กว้างนะครับ ออกมาประมาณนี้นะครับ
บ้านหลังที่เราพาชมรีวิวนะคะ ยังว่างอยู่นะคะ
ว่างครับ
ใครที่สนใจอยากเข้ามาชม สามารถนัดเข้าชมบ้านได้ทุกวันทุกเวลานะคะ สะดวกตอนไหน
ใช่ครับ
เนทกับพีทพามาชมได้ทุกเวลาเลยนะคะ
ครับ
ของแถมจุใจมากนะคะโครงการนี้
ใช่เลยครับ ครับ
พาชมสามห้องนอน สองห้องน้ำหนึ่งห้องครัว
สองห้องน้ำนะครับ
หนึ่งห้องโถง หนึ่งที่จอดรถเสร็จแล้วก็เดี๋ยวพาไปชม
สองห้องนอน
แบบ สองห้องนอนกันต่อนะคะ
ครับ
ชมคลิปมาถึงตอนนี้แล้วหลายๆท่านคงอยากทราบราคา สามห้องนอนราคา
สองล้านต้นๆนะครับ
สองล้านต้นๆนะคะ
ใช่ครับ
หลังที่พามาชมในวันนี้ก็ยังว่างอยู่ สามารถจับจองเข้ามาได้ หรือว่าอยากเข้ามาชมบ้านนะคะ ก็สามารถ เข้ามาได้ทุกเวลาเลยนะคะ โทรมา
ใช่ครับ
ที่เบอร์ที่ขึ้นไว้ให้บนคลิปได้เลยนะคะ
ครับ
ของแถมโครงการนี้มีอะไรบ้างคะคุณเนท
ก็จะมีแอร์นะครับ ปั๊มน้ำแทงน้ำนะครับมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟนะครับฟรีค่า ธุรกรรมทำทำธุรกรรมนะครับ แล้วก็จานดาวเทียม
หลังจากที่พาไปชมแบบสามห้องนอนแล้วก็จะพามาชมแบบสอง
สองห้องนอน
สองห้องนอนกันต่อนะคะ
สองห้องน้ำนะครับ
ก็จะต่างกันแค่พื้นที่นะคะ
ครับ
บ้านที่เราพามาชมหลังนี้พื้นที่
ห้าสิบตารางวานะครับ
ห้าสิบ ตารางวานะคะ ห้องนอนห้องครัวของแถมเหมือนกันกับ
ใช่ครับ
แบบสามห้องนอนเลยนะคะ อย่างที่ยืนอยู่ตรงข้างหน้านี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะคะ
ที่จอดรถนะครับ
ที่จอดรถขนาด
หกคูณหกนะครับ
หกคูณหกนะคะ
ครับ
ปูกระเบื้องมีหลังคาให้เรียบร้อยนะคะ
ครับผม หน้าบ้านนะครับก็จะเหมือนกันเลยนะครับ อ่าสามห้องนอนที่เราไปพาไปชมเมื่อกี้นะครับก็ตรงข้างหน้าก็จะเป็นปูอ่าตรงหญ้าเทียมให้นะครับ
สามห้องนอนเมื่อกี้ยังไม่ได้ปูนะคะแต่ว่าหลังนี้ปูให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ครับ ครับ
ซื้อบ้านวันนี้มีของแถมฟรีทุกหลัง นั่นก็คือ
ใช่ครับ ต้นไม้นะครับก็คือเป็นต้นสนนะครับ
ต้นไม้ฟรีทุกทุกหลังนะคะ ให้หนึ่งต้นนะคะ
ครับ
แล้วก็จะปูหญ้าเทียมให้แบบนี้นะคะ
ใช่เลยครับ
ลักษณะของตัวบ้านก็เหมือนกัน
ใช่ครับผม
กับสามห้องนอนเลยนะคะ
ครับ
มีบันไดเดินขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมี เป็นระเบียงหน้าบ้าน หน้าบ้านมีระเบียงเหมือนกันกับแบบ สามห้องนอนเลยนะคะ
ครับ
ระเบียงหน้าบ้านมานั่งจิบกาแฟรับลมเย็นๆช่วงเช้าหรือว่า ช่วงเย็นก็ได้เนาะ
บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นหญ้าเทียมนะครับแล้วก็จะสามารถที่จะเอาม้าหินอ่อนนะครับมาวางแล้วก็มานั่งทานข้าวได้นะครับ
นั่งทานข้าว นั่งจิบกาแฟ นั่งรับลม แล้วก็ปาร์ตี้หมูกระทะได้นะคะ
บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นห้องโถงนะครับขนาดห้าคูณสี่เมตรนะครับเป็นห้องโถงที่ขนาดใหญ่นะครับสำหรับโครงการนี้นะครับ
อย่างที่บอกเลยนะคะ ถ้าใครชอบบ้านที่มีห้องโถงขนาดใหญ่ แนะนำให้เลือกเป็นแบบ
สองห้องนอนสองห้องน้ำนะครับ
สองห้องนอน สองห้องน้ำ แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบแบบห้องนอนเยอะๆก็สามห้องนอนไปเลยนะคะแต่ห้องโถงก็ถือว่าใหญ่อยู่นะคะ
ใช่เลยครับ ครับ
สำหรับแบบสามห้องนอนนะคะ ก็เลือกที่ถูกใจเราเนาะ
ใช่ครับผม
ห้องครัวก็เหมือนกันกับแบบสามห้องนอนเลยมีของแถมให้ เหมือนกันเลยนะคะ
ใช่ครับก็จะเป็นเตาแก๊สแล้วก็ที่ดูดอากาศเหมือนกันนะครับ
ด้านนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นห้องครัว ห้องครัวอยู่ด้านนี้นะคะ
ตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะครับห้องครัวก็จะมีเป็นบิวเคาน์เตอร์ให้นะครับก็จะมีเป็นอ่างล้างจาน แล้วก็ชุดเตาแก๊สแล้วก็ชุดดูดอากาศนะครับให้นะครับ
เตาแก๊สสองหัวนะคะ
ครับ
มีที่ดูดอากาศให้พร้อมมากนะคะ
ครับ
คือพร้อมใช้นะคะ สามารถหิ้วกระเป๋า เดินเข้ามาอยู่ได้เลย คือบ้านต่อเติมให้เรียบร้อยทุกอย่างแล้วนะคะ
ครับผม
ต่อไปคุณเนสจะพาไปชม
ก็จะพาไปชมห้องนอนนะครับ ห้องนอนก็จะมีอยู่สองห้องนอนนะครับ ฝั่งซ้ายมือของผมนะครับ ก็จะเป็นห้องนอนใหญ่นะครับ แล้วก็ฝั่งขวามือก็จะเป็นห้องนอนเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ เดี๋ยว
ห้องน้ำรวมนะคะ
ใช่ครับผม เดี๋ยวผมก็จะพาชมห้อง นอนใหญ่ก่อนนะครับ ห้องนอนห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอนใหญ่นะครับ ขนาดสี่คูณสี่เมตรนะครับ
ห้องนอนใหญ่จะมีขนาด สี่คูณสี่นะคะ ขนาดเท่ากันเลยนะคะ สองห้อง
ครับผม
มีหน้าต่างให้ด้วยนะคะ
ห้องนอนใหญ่ข้างหน้าตรงนี้ก็จะมีหน้าต่างอยู่หนึ่งบานนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะไม่สามารถเปิดหน้าต่างได้นะครับ
แบบสองห้องนอนนะคะ ก็จะมี ฟรีแอร์ หนึ่งตัวนะคะ ก็จะอยู่ในห้องนอน อีกหนึ่งห้องนะคะ จะมีห้องน้ำในตัวแล้วก็ ติดแอร์ให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพาไปชมอีกหนึ่งห้องค่ะ ห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะคะ ห้องนี้จะมี
มีแอร์นะครับ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวนะครับ
ห้องนี้นะคะจะมี ทั้งห้องน้ำในตัวแล้วก็จะมีแอร์ติดให้แล้ว เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมห้องน้ำนะคะ ที่อยู่ ในห้องนอนห้องนี้นะคะ
ครับ
ห้องน้ำปูกระเบื้องให้แล้วนะคะ เรียบร้อยเลย เดี๋ยวพามาชมห้องน้ำอีกหนึ่งห้องนะคะ ห้องน้ำรวมนะคะอยู่ด้านนอก
ห้องน้ำรวม
ห้องนอนนะคะ ห้องนี้เป็นห้องน้ำที่มีขนาด ใหญ่มากนะคะ เท่ากันกับในห้องนอนไหม
อันนี้จะใหญ่กว่าในห้องนอนนะครับ
ใหญ่กว่านะคะ จะเป็นห้องน้ำรวมเนาะ
ครับ
พาชมตัวบ้านเสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาไปเดินชมบริเวณ รอบๆบ้านกันนะคะ
เดี๋ยวก็จะพาไปชมบริเวณ อ่ารอบๆบ้านนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบริเวณ อ่า ข้างบ้านนะครับ
ด้านข้างตัวบ้านนะคะ
ครับ ด้านหลังตรงนี้ก็จะติดกับห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับ แล้วก็ติดกับ ครัวนะครับ
จะเป็นโซนด้านหลังของบ้านนะคะ
ครับ
จะมีแท้งน้ำฟรีด้วยนะคะ
มีแทงน้ำปั๊มน้ำ
หนึ่งพันลิตร นี่ก็จะเป็นหลังห้องครัว ด้านข้างของตัวบ้านนะคะ
ตรงนี้ก็จะทะลุมา ข้างหน้าบ้านนะครับ
หน้าบ้าน อย่างที่บอกเลยซื้อบ้านวันนี้
แถมต้นไม้นะครับ ทุกหลังนะครับ
แถมต้นไม้ฟรีทุกหลังนะคะหนึ่งต้นนะคะ
ใช่ครับ
คุณเนทคะ บ้านเดี่ยวแบบสองห้องนอนที่พาชม ราคาเท่าไหร่คะ
ก็ราคาล้านปลายๆนะครับ
ล้านปลายๆถ้าใครอยากรู้อยากทราบราคากลมๆ
ใช่ครับ
สามารถติดต่อตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้บนคลิปได้เลยนะคะ
ครับ
หรือว่าลูกค้าท่านไหนอยากเข้ามาชมบ้านนะคะ สามารถ นัดเข้าชมบ้านได้ ทุกวันทุกเวลานะคะ
ใช่ครับ
สะดวกตอนไหนเราพามาได้ ทุกเวลาเลยนะคะ
ครับ
เพราะว่าลูกค้าบางท่านอาจจะทำงานเลิกสองทุ่มเนาะ
ใช่ครับผม
บางท่านก็อาจจะออกกะช่วงเช้านะคะ สะดวกตอนไหนนัดได้นะคะ อี พี หน้าจะพาไปชมอะไรคะคุณเนท
ต้องรอติดตามชมนะครับ
โครงการไหน
ว่าจะพาไปชมโครงการไหนนะครับ
ต้องรอติดตามนะคะ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี อี พี ที่สองแล้วนะคะ ที่พามาชมมารีวิวบ้านนะคะ
ครับ
สำหรับ เนทแอนด์พีช ก็จะมีบริการ
เช็คเครดิตนะครับ ให้ฟรีนะครับ แล้วก็ไปเก็บเอกสารถึงที่เลยนะครับ
มีบริการเก็บเอกสารถึงที่เลยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ แล้วก็ช่อง YouTube กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
ครับ
สามารถแนะนำติชมการทำคลิปเข้ามาที่ คอมเมนต์ที่ใต้คอม คอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้นะคะ พูดผิดพูดถูกอีกแล้วนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ จะได้นำไปปรับปรุงพัฒนาให้ดีๆ ยิ่งๆขึ้นไปเนาะ
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าจะพาไปชมโครงการไหนฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่องของเรานะคะ ขอบพระคุณทุกท่าน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ